แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ หิวแล้วจ้าเก้าโมงครึ่งแล้ว อันปิ้งปลาทู แจ่วบักเลน ลวกผัก ผักซ้อมซ้อมผัก อ่อนๆอ่อๆโอ้แซ่บ บักเลนบักกระเทศนะมาปิ้งตำแจ่ว สูตรนี้ผู้ใดยังไม่เคยกิน ยังไม่เคยเห็นก็ลองให้เบิ่งเด้อ แม่นแท้กินน้ำหนาว กินฤดูหนาวสุดยอด อืม สุดยอดพี่น้องเลย อืม ปลาทูฮ้อนๆพี่น้อง จ้ำแจ่วบักเล่นมาเลยคุย ใช้ตัวปลาแดกพร้อมเนอะ มาเลยจ้ะพี่น้อง มากินน้ำกัน ปิ้งปลาทูตำแจ่วบักเล่น ลวกซ้อมผักมา สุดยอด น้ำนี่บ่อึดจะผักกินน้ำหนาหนาว มาเด้อจ้า คำไง หิวข้าวแห้ง ทิพข้าวกันหน่อยเก่าเขานี่ล่ะ อืม ผักหวานหวานพี่น้อง ผักมัดหนึ่งมัดบักไง ผักไทยบ้าน ผักไทยบ้าน ไทยบ้านเฮา ผักบ้านบ้าน เพิ่นปลูกเพิ่นปลูกผักอีตู ปลูกส้มผักเพิ่นปลูกหลายอย่างอยู่เพิ่นเอามาขายให้ มาขายให้ขายน้ำ กินน้ำ แซ่บพร้อม หวานจ้อยจ้อย ฮึ เราเก็บผักไม่ขาย จากว่าเราซื้ออย่างก็เลยเริ่มถามเริ่มถามซื้อเรา ใครมาไทยบ้านเขามาเป็นไพ่บ้านนี่เขากับบ่จัก บ่จักว่า พี่น้องซื้ออย่างเนี้ย มันเอาผักผักอีตูมาขายให้งามงามผักอีตูก็ได้ ต้องซ้อมผักให้เอามาขายให้ เดี๋ยว จะถามเรา ว่าเราซื้ออย่าง มาขายให้ดูละโดนละหลายเที่ยวละ จากเราซื้ออย่าง ไปลืมถามซื้อกัน ผักเรางาม อืมพี่น้องเลย พี่น่ะ ยังร้อนอยู่ โอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้อง ตำแจ่วบักเลนปิ้งปลาทูลวกผัก คากไหล มา กินแล้วบ่
มาซื้อบักขามไปตำเมียง
โตเป็นแต่น้ำก้นแท้ ไม่ได้ไปเฮ็ดงานนะมื้อเนี่ย ไม่ได้ไปเฮ็ดงานนะมื้อเนี่ย
ไปมื้อนี้
โอ้หยุด ลูกค้าคนมาเสื่อนมะขามเปียกไปตำเมี่ยงมาท่าน ว่ามันจะน้ำก้นแท้พี่น้อง บัวก็เป็นแม่ยาขายของให้ ลูกไผ่มานั่งกินข้าวดีป่ะพี่น้อง ดีเด้ <laughs> กินข้าวก็ละเที่ยว ปู่กับย่ากับผัวกินแล้ว มาเป็นลูกไผ่บาเนียนลูกค้าซื้ออย่างแน่ผู้ใดซื้ออย่างแน่เขาก็บ่จักจังซี่นะ ลูกค้าก็ดีดีมา โอ้ผักอันนี้บ่งามแล้วแถม โอ้ย แม่ค้าก็ได้เนาะเอาจักไปจักห้าบาทนะ ของซื้อของขายเอาจักห้าบาทนะลูกค้าก็ได้ เขาก็มันบ่งามเนาะแต่เขาก็ยังบ่บ่บ่อยากนะ เพราะว่ามันบ่งาม ลูกค้าก็ว่าเออเอาเงินน้ำแน่ ของซื้อของขายเขาก็ พอแถมเขาก็แถมนะ คือเอาจากเงินลูกค้าก็บ่ไหวดิ อืม ควันขึ้น ผักร้อนๆ น้ำมันหนาวเนาะแซ่บขนาดเลยน้ำหนาว โอ้พี่น้องเอ้ยมาเด้อ ใส่ปลาแดกสามตัว ปลาแดกพ่อปูด้วยเนี่ยปลาแดกแม่ยา อืม จับแบบพี่น้องเลย น้ำหนาว ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วลวกผัก ซับนั่นแหละพี่น้อง คัก สุดกำหัน ดึงหูก็บอกมัน ปิ้งปลาแห้งปิ้งเนื้อแห้งปลาทูบุยเข้ากันคักบัดนี้ อ้อมเกลา อืมทอดพี่น้อง กินปลาร้าดีบ่ได้ก็ใส่ปลาร้าสุกต้มน้ำปลาร้าใส่ อืม ตัวปลาแดก ตัวปลาแดกปลาขาวน้อย โอ้ย พี่น้องเลย เก้าโมงแล้วเราก็หิวตื่นแต่ตีสี่ จะได้ยินจากดนตรีแล้วพี่น้องแต่กัน ทางใต้เขาเจ้าให้อย่างวุ่น คล้ายๆกับจังสิสู่ขวัญเอิ้นขวัญคือสิแต่งงานงานแต่งกับพระจัก เพิ่นคือจังมันสู่ขวัญแล้วแล้วเพิ่นก็เปิดดนตรี โอ้แซ่บพี่น้อง สุด เว้าแล้วก็ยามหนาว อันนั้น ได้ปลาแดก บ่ได้ตำเด้ได้ตัวปลาแดกสิล่ะปลาแดกน่ะเป็นตัว พายติ๊บเข่าลงทงสมัยเป็นเด็กน้อย พ่อไปเฮ็ดงานซาอุเนาะไปเฮ็ดงานต่างประเทศเด้ออีพ่อ ไปเฮ็ดงานต่างประเทศ แม่พาไปซิดเบ็ด ทุ่งนา แม่หาเก็บปลาคอยไปซิดเบ็ดนะ พายติ๊บเข่าได้ปลาแดกไป ผักบุ้งอยู่ทุ่งนาผักบุ้งยามนี่มันเจียม มันสิมันรสชาติมันสิแซ่บมันสิมัน มันสิมีดอก มีหมาก เด็ดผักบุ้ง จ้ำปลาแดก ซ้ำนั่นแหละพี่น้อง ขึ้นฮอดบรรยากาศยามเป็นเด็กน้อย พอไปเฮ็ดงานซาอุต่างประเทศ มีกันหาคนพี่น้อง เลยสองคนจบป หก ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดไปเฮ็ดงานกรุงเทพ ก็เหลือสามคนมาเนี่ย สามคนนี่แหละ แม่พาลงทง แม่แพ้วก็จะเป็นคนที่สี่ ผู้หญิงสามผู้ชายสอง ผู้หญิงผู้หญิงไอ้ผู้ชายแล้วก็แม่แพ้วแล้วก็น้องชาย ลงทงมาเลย มันม่วนเด้อพี่น้อง ชีวิตเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มันบ่มีความมันความทุกข์ความยากอีหยังเนาะ บ่ได้มีความทุกข์อีหยังมันเป็นอีหยังที่ม่วนเด้คันลงทงนาแล้วโอ้ม่วนโลด สำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาติดตามกันเบิ่งว่าแม่แพ้วสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินสำหรับคลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย